ที่เราเคารพ
ดูดูค่ะ เด็กไม่พอใจ
มั่นใจของคนเหมือนกันเพราะบางทีแบบเราไม่ได้คิดว่ามันจะอะไรแต่ว่า คนเราเกิดมาคิดได้มันก็คือตัวเราอะค่ะ
งอแง
ใครก็ตามที่มาพูดว่า
แม่ให้ขนมน้องกินก่อน
แล้วรู้สึกว่าเขาพูดแค่
งี่เง่ามากเลย
หนูก็หลังๆแบบเริ่ม
กัดหมอนกัดอะไรหมดเลย
มากขึ้นก็ปล่อยให้เขาพูดไปให้ความสุขของเขาให้มันเป็นความสุขของเขาไปแล้วก็
เนี่ย
ว่าเรา
ดู
สเปซให้เขาได้แบบระบาย
ดูเด็กงี่เง่า
เฮ้ยแรงมาก
แค่แม่ให้ขนมน้องก่อนแค่เนี้ย KhaoJao ทำอะไร แม่ตีได้ไหมเนี่ยฮะ ทำลายของเนี่ย นั่นดูสิคะ ดู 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 ดูลูก ไม่มีเชื่อเลย ดู
ว้าวว่าคนเราที่ไม่ชอบใครมักจะ